นี่คือประสบการณ์ของฉันเมื่อฉันอายุ 25 ฉันไปที่บ้านของเกวินกับอเล็กซ่าเพื่อนสนิทของฉัน ซึ่งเธอพาแฟนมาด้วย เกวินเป็นผู้ชายที่ฉันเคยเจอมาก่อน หลังจากที่เราไปดื่มแล้วเที่ยวด้วยกัน อเล็กซ่าและแฟนของเธอก็แยกห้องไปเพื่อจู๋จีกัน จากนั้นเกวินมองมาที่ฉันแล้วพูดว่า
ถึงเวลาบทรักของเราแล้ว
แต่ยังไงก็ตามฉันก็ปฏิเสธเขาไปเพราะยังไม่อยากมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเขา แล้วเขาก็พูด
งั้นก็มาเล่นซ่อนแอบกันเถอะ
ฉันสับสนเล็กน้อยในตอนนั้น แต่ฉันก็เลือกตอบตกลงไปเพื่อคลายความอึดอัดในใจ ฉันสามารถไปแอบห้องไหนก็ได้ และฉันก็ได้ยินเสียงเขาจากไกลๆ
เธอมีเวลา 20 นาทีนะ ถ้าฉันหาเธอเจอแล้วก็ เธอจะต้องกลายมาเป็นของฉัน
ฉันคลานไปหลบใต้เตียงแล้วขำเบาๆ ไม่นานนักฉันก็ได้ยินเสียงของพังจากข้างนอก ฉันเริ่มสงสัยว่าเขากำลังทำบ้าอะไร แต่ฉันก็ตัดสินใจที่จะรอ จากนั้นฉันก็ได้ยินเสียงเขาจากทางเดิน
เธอต้องซ่อนให้ดีนะ ไม่งั้นมันจะไม่สนุก
ฉันได้ยินเสียงบางอย่างถูกพังขึ้น และมันก็ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ถึงมันจะเป็นแค่เกม แต่บางอย่างกำลังบอกฉันว่ามันไม่ใช่แบบนั้น ในตอนที่ฉันคิดจะหนีไป จู่ๆก็มีค้อนทุบเข้ามาที่ประตูอย่างจัง ฉันแทบจะกรีดออกมา แต่ว่าฉันก็เอามือปิดและอุดปากของตัวเองไว้ จากนั้นเขาก็เปิดประตูเข้ามาในห้อง เขาหายใจแรงมาก แถมในมือก็ถือเจ้าค้อนขนาดใหญ่ ตัวฉันเริ่มสั่น เขาคงแกล้งฉันใช่ไหม ความคิดในหัวตีกันไปหมด แต่แค่แป๊บเดียวเขาก็ถือค้อนขึ้นมาแล้วทุบตู้อย่างแรงด้วยแรงของเขา เสียงคำรามในลำคอดังขึ้น ก่อนประตูจะแง้มออกและพูดว่า
อายเธอไม่อยู่เหรอเนี่ย แย่จังนะ ถ้าเมื่อกี้เธอโดนคงจะรู้สึกดีเลย
ฉันเข้าใจในทันทีเลย ที่เขาแกว่งค้อนไปมานั้นไม่ใช่เรื่องตลก เขาเป็นบ้าชัดๆ เขาจับค้อนขึ้นมาอีกครั้งแล้วเดินวนรอบห้องช้าๆ ฉันนอนอยู่ใต้เตียงมองเขาเดินและพยายามหายใจให้เบาลง แค่แป๊บเดียว เขาเดินมาอยู่หน้าเตียง ฉันแทบจะหยุดหายใจ เขาหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดอย่างนุ่มนวล
อายฉันได้ยินเสียงหัวใจของเธอจากตรงนี้
ทันใดนั้นเขาก็ดึงที่นอนออกมาจากเตียง แล้วโยนออกมาก่อนจะทุบค้อนลงมาเข้ากับขอบเตียง ไม้นั่นแตกออก แถมค้อนยังเฉียดหัวฉันไปนิดเดียว เขานั้นแทบจะตะโกนออกมาแล้วจ้องมองฉันผ่านกรอบที่ฉันหลบ
นี่ฉันพลาดงั้นเหรอ
ฉันรีบคลานออกมาแล้วกรีดเพื่อที่จะหนีออกจากที่ห้องนั้นแทบจะทันที เขารีบดึงค้อนกลับมาแล้วตามฉัน ฉันวิ่งไปตามโถงทางเดินยาวแล้วรีบลงไปจากบันได เขาตามหลังฉันมาแทบตัวติด เพียงแป๊บเดียวเสียงนาฬิกาก็ดังขึ้น เขาชะงักแล้วยืนนิ่งไปก่อนจะมองนาฬิกา
เฮ้ยหมดเวลาแล้วสิ
เขายืนด้วยท่าทางหน่ายๆแล้วพูด
เล่นด้วยกันอีกรอบนะ นะ ยังมีอีกหลายที่ที่ให้ซ่อนในบ้านของฉันเลยล่ะ
ร่างกายของฉันสั่นไปทั้งตัว และพูดออกมาว่าขอโทษด้วยฉันต้องกลับบ้านได้แล้ว แต่เขาก็คว้าตัวฉันไว้แล้วพูดออกมาแบบเดิม ฉันออกมาจากบ้านของเขาทันทีเข้าไปในรถแล้วสตาร์ทมัน แต่ก็ได้ยินเสียงของเขาไล่หลังมา
อีกแค่เกมเดียวได้โปรดเถอะนะฉันต้องการเธอจริงๆ
ฉันรีบออกจากที่นั่นทันทีแล้วโทรหาตำรวจ ที่บ้านของเขาเราพบว่าอเล็กซ่าและแฟนของเธอตายแล้ว ร่างของทั้งสองคนเหมือนโดนบด มันเป็นฝีมือของเกวิน และค้อนที่เขาใช้ไล่ฉันอย่างแน่ๆเขาคงจะทุบซ้ำไปซ้ำมา แต่เกวินก็ไม่อยู่ในบ้านหลังนั้นอีกแล้ว จนกระทั่งตำรวจพยายามหาตัวของเขา และพบว่าเขากำลังซ่อนอยู่ในตู้ และพุ่งออกมาแกว่งค้อนใส่ตำรวจ หนึ่งในเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บหนัก จนทำให้เกวินถูกยิงทันที และเขาก็ตายลง